สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert และวันนี้ฮะเกิดเรื่องจี้ขึ้นอีกแล้วล่ะเพราะว่า Lil Tim ของเรา Lil Tim หรือว่าคนที่ลงมือฆ่า KingVon นะเออมันไปปรากฏอยู่ในวิดีโอไปอยู่กับเทคาชิ six nine เฉยเลยครับในสตูดิโอทำเพลงด้วยกัน แต่เรื่องราวเนี่ยมันมั่วซั่วตัวเหลงมาจนถึงขณะที่ว่าปัจจุบันเนี่ย Lil Tim ออกมาบอกว่าที่ทั้งสองคนไปอยู่ด้วยกันเนี่ยที่เห็นเขาอยู่กับ six nine เนี่ยเขาแค่ไปหลอกแดก six nine เฉยๆแต่เรื่องราวเนี่ยผมบอกเลยมันลึกกว่านั้นเยอะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย Lil Tim จะต้องเซ็นสัญญาอยู่ค่ายของเทคาชิ six nine ฮะเอาเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไง ก่อนที่เราจะไปติดตามกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ อ่ะแล้วผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะรู้จัก Lil Tim คนนี้อยู่แล้วล่ะฮะ Lil Tim คือลูกน้องของวอนโรรันโดฮะแล้วก็เป็นคนที่ลงมือยิงฆ่า KingVon นั่นเอง แล้ววันนี้ฮะมันเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวเนี่ยมันมีอยู่ว่า ดี เจ Academics หรือว่าเพื่อนซีนะเพื่อนซีของ Tekashi six nine เนี่ยได้ลงคลิปว่า Lil Tim ของเราฮะไปอยู่ในสตูดิโอทำเพลงกับ Tekashi six nine เฉยเลยฮะงานนี้เป็นกระแสยับเยินฮะเพราะว่าคุณเข้าใจไหมว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็น Lil Tim เนี่ยคุณเป็นคนยิง KingVon ตายเลยนะเว้ยคุณออกมาได้โดยที่ไม่โดนอะไรเลยด้วยซ้ำเนี่ยยังไงก็ตามคุณก็คิดว่าคุณเนี่ยแม่งโคตรจะเรียวเท่ที่สุดในจักรวาลแล้ว แล้วฮะพอข่าวนี้มันหลุดออกไปว่ามันมีคลิปที่คนเห็นสองคนนี้อยู่ด้วยกันฮะเทคาชิ six nine กับ Lil Tim เนี่ยคนก็ไปประนามลุมด่า Lil Tim ว่ามึงมาเป็น snitch เรียบร้อยฮะงานนี้จากที่จากที่ตอนแรกเนี่ยมีเพลงนี้จะเกิดขึ้นและทั้งสองคนเนี่ยเทคาชิ six nine กับ Lil Tim ดูจะเป็นเพื่อนกันด้วยนะเพราะว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยมีคลิปที่เขาเนี่ยไปถ่ายถ่ายอะไรฮะถ่าย เอ็ม วี ด้วยกัน Shooting Dice เล่นลูกเต๋านะอยู่กับแก๊งแก๊งของทั้งสองคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันทำเพลงด้วยกันเล่นกันถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันแต่ เอ็ม วี นั้นฮะก็ไม่ได้ถูกถ่ายเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเกิดการขัดข้องบางอย่างฮะ six nine ได้พูดไว้แล้วก็กล้องเสียก็เลยไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี นี้ก็คงจะไม่ได้ออกมาแต่อย่างไรก็ตามก็อย่างที่ผมบอกไปนะพอข่าวมันหลุดไปกระแสตีกลับมา Lil Tim ของเราด้วยความที่เขาคิดว่าเขาเท่เขาเจ๋งมากเขาบอกว่าเรื่องราวมันไม่ใช่อย่างนั้นเรื่องราวมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆพวกกูเนี่ยแค่แบบว่าจะหลอกใช้ six nine เฉยๆเว้ยแล้วก็ไม่เคยได้ไปเจอไปถ่าย เอ็ม วี เลยด้วยกันไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยซึ่งก็โกหกนะฮะเพราะว่ามันก็มีคลิปออกมาเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ Lil Tim ฮะทนกระแสสังคมไม่ไหวแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปฮะเขาอยู่ท่ามกลางคนที่เรียกว่าแก๊งที่เรียกว่า real เรียกว่าเท่จัดๆเลยและการที่เขาเนี่ยจะมาทำตัวอยู่กับ six nine เนี่ยเพื่อนๆในแก๊งเขาก็คงไม่ยอมก็คงจะด่าเขานะฮะก็เลยทำให้ Lil Tim ฮะ กลับลำแทบไม่ทัน จากตอนแรกจะปล่อยเพลงกับ six nine เลิก บอกว่าเขาไม่เอาแล้วไม่เคย แล้วก็บอกว่าไม่เคยอยู่กับ six nine ด้วยทุกอย่างที่เห็นเนี่ยมันไม่จริงนะฮะ เรื่องนี้ six nine กับ ดี เจ Akademiks ค่ะก็ได้มาทำข่าวและขณะที่ทำข่าวเขาก็บอกว่าจริงๆเขามีความลับฮะเพราะสองคนนี้เป็นเพื่อนกันเอ่อ six nine จะบอก ดี เจ Akademiks ทุกอย่างฮะ ดี เจ Akademiks เนี่ยได้พูดไว้ว่า six nine กับผู้จัดการส่วนตัวของ Lil Tim คุยกันเรื่องจะเข้าค่าย เพราะเขาเนี่ยเป็นคนให้เบอร์ไปเนี่ยแหละเขารู้เรื่องนี้ชัวร์เลย เพราะฉะนั้นฮะ Lil Tim แทนที่จะได้เซ็นสัญญาค่าย six nine แทนที่จะได้ทำเพลงกับ six nine ปัจจุบันฮะเขาแก๊งเกินไปหน่อยหนึ่งเรื่องทั้งหมดแม่งไม่เคยเกิดขึ้นฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะ หลายๆ คนก็สะใจเป็นอย่างมากเลย รวมถึง Lil Tim ปัจจุบันด้วย ถ้าคุณไปดูใน story Lil Tim Lil Tim จะพูดถึง six nine หามากเลย บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเขาแค่ต้องการจะแกล้ง six nine เฉยๆ เขาแค่ใช้จังหวะเนี่ยเขาแค่ใช้จังหวะทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะเรียกว่ายังไงเดียวหลอก finesse หลอกเอาตังค์ six nine มานะอ่ะเพื่อนๆคิดว่าไงฮะ ถึงผมจะไม่ชอบ Lil Tim อย่างแรงฮะ คุณคิดว่าการตัดสินใจนี้ของ Lil Tim เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดไหม เพราะอะไรฮะ บางทีถ้าเขาปล่อยเพลงกับ six nine ไปจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมบอกไปฮะ ปัจจุบันเนี่ย six nine อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าไม่มีใครในวงการชอบเขาเลยฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีข่าวหลุดไปว่า six nine จะทำเพลงกับใคร เพลงนั้นแม่งไม่เคยเกิดขึ้นฮะ คุณต้องรอให้เพลงมันปล่อยออกมาก่อนถึงจะไปโปรโมทฮะ ถ้าจะทำเพลงกับ six nine เรื่องนี้สอนให้รู้แค่นี้จริงๆ อ่ะเพื่อนๆคิดยังไง คิดว่า Lil Tim เสียโอกาสไหมหรือว่าคนช่วยๆหลัง Lil Tim ที่ยิง KingVon ตายเนี่ยไม่ควรได้รับโอกาสใดๆทั้งนั้นอ่ะผมบอกเลยฮะเรื่องนี้อาจจะเป็นคนที่ สอง คนที่คนไม่ชอบเยอะนะ เพราะฉะนั้นรู้สึกยังไง คอมเมนต์ไว้ได้เลยผมอยากรู้ความเห็นของทุกคนฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.